เอ ไอ ครับ ผมอยากทราบว่าตัวเลขของหลวงปู่ศิลาที่เกี่ยวข้องมีตัวไหนบ้าง และตัวไหนที่ได้รับความสนใจณตอนนี้ครับ
ผมจะสรุปตัวเลขทั้งทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ศิลาอย่างช้า เพื่อให้ผู้ชมได้ฟังชัดเจนมากขึ้นนะครับ เริ่มจากตัวเลขที่สำคัญ นี้คือตัวเลขที่อาจเกี่ยวข้องเพิ่มเติม สี่ เลขที่มีความคล้ายคลึงกับ เก้าสิบสี่ เช่น สี่ เก้า สี่ เก้า เก้าสิบเก้า และ
มีตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ศิลาอีกไหมครับ
ยังมีตัวเลขอื่นๆที่อาจเกี่ยวข้องหรือเป็นที่สนใจสำหรับผู้ที่ติดตามแนวทางของหลวงปู่ศิลา เช่น หนึ่ง เลขห้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สหธรรมิกญาติธรรมสนมนิวาไรตี้ แล้วก็เพจคนต้นบุญสนมนิวาไรตี้ เพจสนมนิวาไรตี้ แล้วก็เพจคนมักหวยด้วยนะครับ ทั้ง สามสี่ ช่องทาง YouTube สนมนิวาไรตี้ด้วย วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงตัวเลขที่ได้รับความสนใจก็คือเลขของหลวงปู่ศิลา ซึ่งงวดที่ผ่านมา เข้าเป้าครับ งวดวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานี่ฮะเข้าเต็มๆครับ เก้าสี่ นั่นเองนะครับ หลายท่านอาจสงสัยว่าเลขหลวงปู่ศิลามีความพิเศษอย่างไร ทำไมถึงได้รับความสนใจจากคอหวยเป็นจำนวนมาก วันนี้เราจะมาร่วมค้นหาคำตอบกันครับ และพิเศษไปกว่านั้นเราจะให้ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์และค้นหาตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ศิลาเพื่อมาเป็นแนวทางในงวดวันที่ สิบหก กันยายนที่จะถึงนี้ครับ เดี๋ยวจะไปถาม เอ ไอ และให้ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์ในงวดวันที่ สิบหก กันยายนที่จะถึงนี้มีตัวไหนมีเลขอะไรบ้างที่น่าสนใจครับ เอ ไอ ครับ มีอะไรเป็นพิเศษเกี่ยวกับเลข เก้าสี่ จากหลวงปู่ศิลา ที่เข้าในงวดวันที่ หนึ่ง กันยายน เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์และตอบคำถามนี้ให้หน่อยครับ
เลขที่แคลซีที่หลวงปู่ศิลาให้ไว้ และออกตรงในงวดวันที่เอ็งกันยายน มีความพิเศษอยู่ที่ความเชื่อในเรื่องของของตัวเลขในวัฒนธรรมไทย เลขเก้ามักจะถูกมองว่าเป็นเลขของความเจริญรุ่งเรือง ความก้าวหน้าและความเป็นมงคลคน ส่วนเลขสี่ เอ ถูกเชื่อว่าเป็นเลขที่มีความมั่นคงสมดุลในชีวิต เมื่อทั้งสองเลขมา มารวมกันกลายเป็นแคสสี่ทำให้มีความหมายเชิงบวก และเป็นที่นิยมในหมู่ผู้เล่นหวย นอกจากนี้ ความแม่นยำของหลวงปู่ศิลาในการให้เลขเคคือจุเซยังทำทำให้หลายคนรู้สึกมั่นใจและยึดถือ ท่านเป็นที่พึ่งทางใจในการเสี่ยงโชคซึ่งซึ่งส่งส่งผลให้ตัวเลขนี้เป็นที่ตามองอย่างมาก ในงวดที่ผ่านมาสำหรับการวิเคราะห์เลขในงวดถัดไป วันที่ สิบหก กันยายนนี้ เราสามารถเริ่มต้นจากการสังเกตเกล็อกที่เกี่ยวข้องกับ ไอ ซี สี่ เห็นเลขที่มีความใกล้เคียงกัน หรือเลขที่มีความหมายดีในทางโหราศาสตร์ การดูสถิติการการเป็นดูสถิติการอ่าเลขการในคิงในการมา ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการวิเคราะห์แนวทางเหล่านี้ จะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจเลือกเลขที่เหมาะสม และเพิ่มโอกาสในการเสี่ยงโชคครับ หวังว่าคำตอบนี้จะช่วยทุกท่านเข้าใจและมีแนวทางในการเลือกเลขในงวดหน้าครับ
ขอบคุณมากครับ เอ ไอ ครับ มีคำถามต่อไปครับสำหรับงวดวันที่ สิบหก กันยายน เอ ไอ คิดว่าแนวทางในการวิเคราะห์ตัวเลขของหลวงปู่ศิลาควรเป็นอย่างไรครับ
สำหรับงวดวันที่ สิบหก สิบหก กันยายนนี้ แนวทางในการวิเคราะห์ตัวเลขของหลวงปู่ศิลา ควรพิจารณาหลายปัจจัย เพื่อให้ได้เลขที่มีความแม่นยำมากขึ้น โดยเริ่มต้นจากการทบทวนประวัติของเลขที่หลวงปู่เคยให้ไว้และเคยออกในอดีต ซึ่งเลขที่มักจะออกซ้ำหรือตัวเลขที่มีความคล้ายคลึงกัน อาจจะมีแนวโน้มที่จะออก อีกนอกจากนี้การใช้หลักการทางสถิติในการดูแนวโน้มของตัวเลขที่ออกบ่อยในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกัน เช่น การวิเคราะห์เลขที่ออกในงวดงวดที่ผ่านๆมาของเดือนกันยายน หรือการพิจารณาเลขที่มีความสัมพันธ์กับวันสำคัญ หรือเหตุการณ์ที่มีความหมาย ก็ เป็นอีกหนึ่งวิธีในการคาดการณ์อีกทางหนึ่งคือ การพิจารณาตัวเลขที่มีความหมายทางโหราศาสตร์ หรือเกี่ยวข้องกับขาความเชื่อในท้องถิ่น เช่นเลขที่ถือว่าเป็นมงคลในช่วงเวลานั้น หรือเลขที่มีพลังในเชิงบวกที่คนเชื่อกัน เชื่อกันว่าช่วยเสริมดวงในการเสี่ยงโชค แนวทางเหล่านี้ จะช่วยให้คุณมีข้อมูลที่ครบถ้วน และช่วยในการตัดสินใจเลือกเลขที่เหมาะสมในงวดถัดไป ขอให้โชคดีและได้ได้รับผลลัพธ์ที่ดีครับ
ขอบคุณมากครับ เอ ไอ สำหรับคำตอบนะครับ ถ้าเราอยากหาตัวเลขใหม่ ที่มีแนวโน้มว่าจะออกในงวดวันที่ สิบหก กันยายนนี้ ควรเริ่ม จากตรงไหนครับ เอ ไอ อ่า อยากให้ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์ให้คำแนะนำเพิ่มเติมหน่อยครับ
ได้เลยครับ คำถาม ถ้าเราอยากหาตัวเลขใหม่ที่มีแนวโน้มว่าจะออกในวันที่ สิบหก กันยายนนี้ ควรเริ่มจากตรงไหนครับ
ครับ ครับ
เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์และให้คำแนะนำเพิ่มเติมหน่อยครับ เอ ไอ ตอบ ถ้าคุณต้องการหาตัวเลขใหม่ที่มีแนวโน้มว่าจะออกในวันที่ สิบหก กันยายนนี้ แนวทางที่ควรเริ่มต้นมีดังนี้ หนึ่ง ศึกษาเลขที่เคยออกในวันที่ สิบหก ของเดือนต่างๆ การศึกษาประวัติเลขที่ออกในวันที่ สิบหก ของแต่ละเดือนในอดีต สามารถช่วยให้เห็น แนวโน้มหรือรูปแบบบางอย่างที่อาจเกิดขึ้นซ้ำได้ นี้เป็นการใช้สถิติย้อนหลังเพื่อดูว่าเลขไหนมีโอกาสที่จะถูกเลือกมากกว่า สอง. ดูแนวโน้มของเลขที่ออกบ่อย ดูสถิติของเลขที่ออกบ่อยในงวดก่อนนะ โดยเฉพาะในช่วงใกล้เคียงกับงวดวันที่ สิบหก กันยายน เลขที่ออกบ่อยอาจมีโอกาสที่จะออกอีกครั้ง เนื่องจากอาจมีความสัมพันธ์กับ รูปแบบหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น สาม. พิจารณาเลขที่มีความหมายมงคล หรือเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สำคัญ เลขที่มีความหมายเชิงบวกหรือเป็นมงคลในวัฒนธรรมไทย หรือเลขที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สำคัญ ในช่วงเวลานั้น อาจจะมีโอกาสที่จะถูกเลือกได้ เช่น เลขที่เกี่ยวข้องกับวันพระใหญ่ หรือวันสำคัญทางศาสนา สี่. ใช้การวิเคราะห์เชิงโหราศาสตร์หรือความเชื่อทางท้องถิ่นที่ในบางครั้ง ผู้คนอาจใช้การวิเคราะห์เชิงโหราศาสตร์เพื่อเลือกเลขที่มีความสมดุลหรือมีพลังใน ในทางที่ดี เช่น เลขที่เกิดจากคำนวณตามตำราหรือเลขที่สอดคล้องกับธาตุหรือองค์ประกอบของบุคคล ห้า. สังเกตเลขที่มีความเกี่ยวข้องกับหลวงปู่ศิลา หากท่านเชื่อในคำทำนายของหลวงปู่ศิลาการศึกษา เลขที่เคยได้รับจากท่านในอดีต หรือเลขที่มีความเกี่ยวข้องกับท่านอาจช่วยให้ท่านมีแนวทางที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้น การผสมผสานแนวทางเหล่านี้จะช่วยให้คุณมีข้อมูลครบถ้วน และเพิ่มโอกาสในการทายเลขที่อาจจะออกในงวดถัดไปได้มากขึ้นครับ ขอให้โชคดีในการเลือกเลขเด็ดสำหรับงวดวันที่ สิบหก กันยายนนี้ครับ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมหรืออยากได้คำแนะนำเพิ่มอีกก็แจ้งมาได้เลยครับ
ขอบคุณ เอ ไอ สำหรับคำตอบครับ เอ ไอ ครับ ผมอยากทราบว่าตัวเลขของหลวงปู่ศิลาที่เกี่ยวข้องมีตัวไหนบ้าง และตัวไหนที่ได้รับความสนใจณตอนนี้ครับ
อ่าได้เลยครับ ผมจะสรุปตัวเลขทั้งทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ศิลาอย่างช้า เพื่อให้ผู้ชมได้ฟังชัดเจนมากขึ้นนะครับ เริ่มจากตัวเลขที่สำคัญหนึ่งเลขเก้าเลขนี้มักถูกมองว่าเป็นเลขความเจริญรุ่งเรือง ความก้าวหน้า และความเป็นมงคล หลายคนเชื่อว่าเลขเก้านำพาความโชคดีและความสำเร็จ สอง. เลขสี่ เลขสี่มักถูกมองว่าเป็นเลขของความมั่นคง สมดุลและความสำเร็จในชีวิต หลายคนเชื่อว่าเลขนี้ช่วยเสริมสร้างความมั่นคงในชีวิตประจำวัน เลขโคสเซนี่คือเลขที่ได้รับความสนใจมากในงวดที่แล้ว เพราะเพิ่งออกตรงในงวดวันที่หนึ่งกันยายน เป็นเลขที่รวมคุณสมบัติของเลขเก้าและสี่เข้าด้วยกัน ทำให้ถูกมองว่าเป็นเลขที่มีพลังบวกสูง ต่อไปนี้คือตัวเลขที่อาจเกี่ยวข้องเพิ่มเติม สี่ เลขที่มีความคล้ายคลึงกับ เก้าสิบสี่ เช่น สี่ เก้า สี่ เก้า เก้าสิบเก้า และ สี่สิบสี่ เลขเหล่านี้มีความคล้ายคลึงกับเลขเลขก็ House of สี่ และมักจะถูกนำมาพิจารณาในการเสี่ยงโชค เนื่องจากเชื่อว่าอาจจะมีแนวโน้มที่จะออกตามกัน ห้าตัวเลขที่มีความหมายเชิงบวก เช่น หนึ่ง และ แปด เลข เลขมันมักถูกมองว่าเป็นเลขของการเริ่มต้นใหม่และความเป็นผู้นำ ส่วนเลข แปด เป็นเลขของความมั่งคั่งและความโชคดี สรุปง่ายๆตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ศิลา และได้รับความสนใจในตอนนี้ได้แก่ เก้า สี่ เก้า สี่ รวมถึงรวมถึงเลขที่มีความคล้ายคลึงและเลขที่มีความหมายเชิงบวกเพิ่มเติม เช่น สี่ เก้า เก้า สี่ สี่ หนึ่ง และ แปด ครับ หวังว่าการสรุปนี้จะช่วยให้ผู้ชมได้รับข้อมูลอย่างชัดเจนและครบถ้วนนะครับ
ขอบคุณครับ เอ ไอ ครับ เมื่อสักครู่นี้ที่ เอ ไอ ให้มามีตัวเลข สี่เก้า เก้าเก้า สี่สี่ และ หนึ่งแปด ใช่ไหมครับ
ตัวเลขที่ เอ ไอ สรุปไว้ให้ประกอบด้วย สี่ สี่ เก้า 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 สี่ สี่ หนึ่ง และ แปด ซึ่งเป็นเลขที่มีความคล้ายคลึงกับ เก้าสิบสี่ และเลขที่มีความหมายเชิงบวกครับ
อืม
ตัวเลขเหล่านี้เป็นตัวเลขที่น่าสนใจในการวิเคราะห์สำหรับงวดถัดไปครับ
มีตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ศิลาอีกไหมครับ
สำหรับตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ศิลาเพิ่มเติม นอกจากเลขที่ได้กล่าวไปแล้ว เช่น เก้า สี่ สี่ เก้า สี่ สี่ เก้า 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 สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง และ แปด ยังยังมีตัวเลขอื่นๆที่อาจเกี่ยวข้องหรือเป็นที่สนใจสำหรับผู้ที่ติดตามแนวทางของหลวงปู่ศิลา เช่น หนึ่ง เลขห้า บางคนเชื่อว่าเลขห้าเป็นเลขของความสมดุลและการเปลี่ยนแปลงที่ดี มักถูกใช้ในในบริบทของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น หรือการเริ่มต้นใหม่ที่มีโชคดี สอง เลขเจ็ด เลขนี้มักถูกเชื่อมโยงกับกับความลึกลับหรือความศักดิ์สิทธิ์ บางครั้งอาจถูกใช้ในการเสี่ยงโชค เมื่อมีการเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ทางศาสนา หรือพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ศิลา สาวเลขสาวเป็นเลขที่หลายคนเป็นเลขที่มีพลังบวกในการเพิ่มพูนความเจริญรุ่งเรืองและความสำเร็จ เลขที่เกี่ยวข้องกับวันเกิดหรือวันสำคัญของหลวงปู่ศิลา บางครั้งผู้คนอาจใช้วันเดือนปีเกิดหรือวันที่มีความสำคัญทางศาสนาเชื่อมโยงกับหลวงปู่ศิลา เพื่อค้นหาเลขที่มีความหมาย หรือเลขที่น่าสนใจสำหรับการเสี่ยงโชค หากคุณสนใจข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากให้ช่วยค้นหาตัวเลขเลขเพิ่มเติม ที่เฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับหลวงปู่ศิลา
ขอบคุณมากครับ เอ ไอ อยากให้ เอ ไอ สรุปคลิปนี้และชวนให้ผู้ชมมาติดตามช่องหน่อยครับ
สรุปคลิป ในคลิปนี้เราได้พูดคุยและวิเคราะห์ถึงตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ศิลา ซึ่งเป็นที่น่าสนใจอย่างมากในในวงการหวย โดยเฉพาะเลขดาสตีที่เพิ่งออกในงวดวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมา เราได้เจาะลึกถึงความหมายและแนวทางการวิเคราะห์ตัวเลขต่างๆ ที่อาจจะมีโอกาสออกในงวดถัดไปวันที่ สิบหก กันยายนนี้ เช่น เลขดาวสี่ เก้าสี่รวมถึงตัวเลขที่คล้ายคลึงกันและมีความหมายเชิงบวก เช่น สี่ เก้า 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 สี่ สี่ หนึ่ง แปด และอื่นๆที่เกี่ยวข้อง หวังว่าข้อมูลและการวิเคราะห์ที่เราได้พูดถึงในคลิปนี้ จะเป็นประโยชน์และช่วยให้ทุกท่านมีแนวทางในการเสี่ยงโชคมากขึ้นนะครับ เชิญชวนให้ติดตามสำหรับถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดี และการวิเคราะห์หวยที่แม่นยำในครั้งต่อไปครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม และขอให้โชคดี มีโชคลาภในทุกงวดครับ สวัสดีครับ หวังว่าการสรุปนี้จะช่วยให้คลิปของคุณสมบูรณ์ และดึงดูดผู้ชมมากขึ้นนะครับ
ขอบคุณมากครับ เอ ไอ ครับ นี่คือ เอ ไอ เมื่อสักครู่นี้เป็นการวิเคราะห์ของ เอ ไอ เกี่ยวกับหลวงปู่ศิลาไปแล้วนะครับงวดที่ผ่านมาก็คือ เก้าสิบสี่ ของหลวงปู่ศิลา ซึ่งได้รับความนิยมและก็สมหวังกันไปตามๆกันนะครับ ตัวเลขที่น่าสนใจที่ เอ ไอ วิเคราะห์เมื่อสักครู่นี้เกี่ยวกับหลวงปู่ศิลาก็จะมีตัวเลข สี่เก้า เนี่ยออกไปแล้วนะครับ เหลืออยู่ เก้าเก้า ที่ยังไม่มา สี่สี่ หนึ่งแปด และตัวเลขเพิ่มเติมเข้ามาก็คือ หนึ่งห้า กับ เจ็ดเก้า นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวเลขที่น่าสนใจที่ เอ ไอ วิเคราะห์แล้วก็ให้มาเกี่ยวกับหลวงปู่ศิลาครับ เก้าเก้า สี่สี่ หนึ่งแปด หนึ่งห้า และ เจ็ดเก้า ครับ นี่คือตัวเลขหลวงปู่ศิลาที่ได้จาก เอ ไอ ในวันนี้ ท่านผู้ชมคิดว่าตัวเลขไหนน่าสนใจที่ เอ ไอ ให้มา หรือท่านผู้ชมที่ดูอยู่ณตอนนี้มีประสบการณ์ไปขอโชคกับหลวงปู่ คิดว่าหลวงปู่ให้มายังไม่ออก หรือไปเจอไปเจอทะเบียนรถอายุของหลวงปู่ศิลา ตัวไหนที่น่าสนใจยังเหลือที่ เอ ไอ ยังไม่ได้พูดถึงช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวส์วาไรตี้ พบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้าออกฝากติดตามเพจคนมักหวยด้วยนะครับ สวัสดีครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับ ท่านได้เลขเด็ดจากปู่ศิลาตัวอะไรบ้าง